นี่เป็นมะขามเพาะเมล็ดค่ะ
มะขามเพาะเมล็ด
ใช่จัดอยู่ในกระถางดินเผาเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย
สวยมากนะมะขามดูอายุมันน่าจะเก่าแก่มากนะครับ ดูสี
หลายปีนะคะ ใช้เวลาสร้างหลายปี ต้นนี้ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้านะครับ
ใช่
นี่ครับ เทคนิคการเลี้ยงบ๊วยน้ำ
ถ้าเลี้ยงไม่ยากค่ะ ถ้าเลี้ยงโดยการหล่อน้ำเนี่ยเขาจะใบแบบฟูแน่นไวมากเลย
อ๋อ
จ้ะ
นี่มาดูต้นนี้อีก โอ้โห ต้นข่อย
ข่อยค่ะ ต้นนี้เป็นข่อยหนูค่ะ
ข่อยหนู
ข่อยหนูเกาะหิน
ข่อยหนูก่อหิน
จ้ะที่ตั้งไว้ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ
เจ็ดพันห้า
จ้าลดได้ทุกต้นค่ะ
โอ้โห ลดได้ทุกต้น สวยมากนะครับนี่ ต้นบอนไซข่อยที่ไซส์อย่างนี้นะครับหาหายากสวยๆจบๆนะครับ
หายาก ค่ะ ค่อนข้างจะหายากนิดนึง
อืม
สวัสดีค่ะ
นี่
ค่ะ
โอ้พี่ฟ้า ต้นนี้ก็เชอรี่แคระเหมือนกันเหรอครับ
ค่ะเชอรี่แคระเหมือนกันค่ะ สร้างมาพอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันเลยค่ะ ตัวนี้จะสร้างช้ากว่าประมาณปีสองปี
ดอก มาดู มาดูดอกนะครับ มาดูดอก โอ้โห
ไม่ใช่ผกากองนะคะ หลายคนคิดว่าผกากอง
ดอกคล้ายปากกากองนะ แต่ว่าไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นเชอรี่ ดอกเชอรี่แคระ
ใช่ค่ะเชอรี่แคระเลยค่ะ
คือดอกสวยมาก
ที่ร้านนี่คือออกออกเม็ดทุกต้นเลยนะคะ แต่ถ่ายไม่ทันนก
อืม
ถ่ายไม่เคยทันนกเลยค่ะ
ออก ออกเม็ดด้วย ออกลูกด้วย
ใช่ค่ะ ออกลูกออกเม็ดหมดเลย
เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่ๆนะ ก็ต้นนี้พี่ฟ้าตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
เท่ากันเลยค่ะ ให้ได้สุดๆเลย เจ็ดพัน ถ้าลูกค้าชอบค่ะ
เจ็ดพัน นี่ครับ
คือเราขายอยู่ แปดพัน
อืม
ใครชมแล้วบอกมาจากเพจโตโน่นะคะ ยินดีเลยค่ะ เหลือเจ็ดเลย
เจ็ดเลย
อุ้มได้เลยค่ะ
รีบมาเลยนะครับใช่
<laughs> อุ้มไปได้เลยค่ะราคานี้
โอ้ลดเป็นพันเลยนะครับเนี่ยลดเป็นพันเลย
ลดเป็นพันเลยค่ะ
นี่
ต้นนี้เพิ่งมีเจ้าของไปเมื่อคืน
อันนี้โอ้ไปซะแล้วมะเดื่อ
มะเดื่อค่ะไปแล้ว
เนี่ยเตี้ยล่ำ
เตียลำตันเลยค่ะ
ยอด ต้นนี้
ต้นนี้ไม้จบนะคะ
ติด
สวยด้วย
ติดลูกไหมครับพี่ฟ้า
มีลูกเต็มเลยค่ะ
มีลูกเต็มเลย
แต่เทคนิคของเราที่จะให้ไม้ใหญ่เนี่ย เวลาออกลูกอะฟ้าจะพยายามเอาลูกออก
เอาลูกออก
เพราะว่าถ้าลูกออกเนี่ยมันจะมาถ่วงมันทำให้ลำต้นไม่โตค่ะ
อ๋อ โหสารอาหารไปที่ลูกหมด
ใช่ค่ะสารอาหารไปลูกหมดเลยลำต้นก็เลยไม่โตเลยเลี้ยงลูกอย่างเดียว
อ๋ออืมต้นนี้ก็มีเจ้าของแล้ว
ต้นนี้ปล่อยไปแค่หมื่นหมื่นสามเองค่ะ
หมื่นสาม
ใช่
อืม โอ้
ของคุณหมอคุณหมอผ่าตัดโรงพยาบาลใกล้ๆเนี่ยค่ะ คุณหมออินดี้
นี่มาดูข้างล่าง ข้างล่างนี้ก็
อ๋อข้างล่างเพิ่งตั้งลวดค่ะ อันนี้จะเป็นทรงแบบเอ็นชาย
ตั้งลวด เป็นชาย
ใช่ค่ะ
มะขาม
อันนี้คือใบอ่อนเนี่ยค่ะเพิ่งเพิ่งแตก
อืม อันนี้พี่ฟ้าก็ปล่อยเหมือนกัน
ปล่อยสองพันกว่าบาทเองค่ะ
สองพันกว่าบาทนะครับ
ลำต้นใหญ่นะคะ เนี่ยลำต้นคือใหญ่ใหญ่กว่านิ้วเยอะเลยเห็นไหมคะเนี่ยปล่อยอยู่ประมาณสองพันห้าเองค่ะ
สองพันห้านะครับ นู่นอันนั้นก็จะเป็นสวนปฏิพัฒน์
สวนปฏิพัฒน์ค่ะ จะเจอเยอะเลยถ้าเราไปเที่ยวบางแสนเนี่ยค่ะ
อืมครับสวนอ๋อ มันคล้ายสวนทะเลกับสวนปฏิพัฒน์นี่ก็คล้ายๆตัวเดียวกัน
ค่ะ แต่ถ้าถ้าสังเกตตรงนี้จะเห็นจะเห็นร่องรอยการตั้งลวดไว้ให้หมดแล้ว
อันนี้เป็น
อันนี้ลูกค้าไปเลี้ยงให้ฟูอย่างเดียว
อ๋ออันนี้ รากเดียวเหรอ
ค่ะ อันนี้เป็นป่ารากเดียวแบบไซส์เล็ก
รากเดียว
ไซส์แบบคนเดียวอุ้มได้อะค่ะ ผู้ชาย
อ๋อ อืมครับอย่างนี้พี่ฟ้าตั้งไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตั้งอยู่แค่สามพันห้าเองค่ะ
สามพันห้าโอ้โหกระถางใหญ่ๆนะ
ลดได้มาถึงก็คือลดยกได้ค่ะคนเดียว
ใหญ่มาก ต้นนี้
สบาย
อันนี้ถ้าก็รอพุ่มใช่ไหมพี่ฟ้า
ๆใช่ค่ะคือเลี้ยงคุณเนี้ยคุณปล่อยฟูอย่างเดียวนะคะเต็มที่ประมาณห้าหกเดือนมันจะฟูแน่นเลย
ปล่อยฟูอย่างเดียว อ๋อ
ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะคือถือกรรไกรอันนึงเล็มอย่างเดียวหรือว่าเราใช้มือดึงก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ดึงก็ได้
ใช่แป๊บเดียว
อ๋อ นี่แต่นี้ก็
เหมือนกันค่ะราคาเท่ากันค่ะประมาณสามพันห้านี่คือเลือกได้เลย
ราคาก็ ประมาณสามพันห้า
เลือกได้ทุกต้นเลยค่ะ
นี่ประมาณสามพันห้า
แต่ต้นนี้แค่สองพันห้า
สองพันห้า
เนี่ยค่ะต้นนี้แค่สองพันห้า
นะ มาดูโซน โซนนี้เราคุยไปยังนะ
ยังเลยค่ะ
นี่ ตัวนี้นี่ครับอันนี้ก็เป็นเชอรี่เหมือนกันนี่กำลัง
ค่ะ อันนี้เป็นเชอรี่ยกราก
นี่ยกราก
กำลังสร้างยอดค่ะ
โตรากนะครับสวยมาก
ใช่ค่ะอันนี้เป็นเทคนิคการยกราก
อันนี้เหลือทำยอดแล้วพี่มา
เหลือยอดเหลือทำยอดหน่อยเดียว
มันโตเร็วไหมครับเชอรี่
เอ่อโตแล้วโตไวนะคะกิ่งก้านอะมาไวแต่เวลาหลายคนเนี่ยจะตั้งลวดอะใจร้อนรอให้กิ่งมันเป็นสีน้ำตาลก่อนเพราะว่าเชอรี่เนี่ยกิ่งเขาจะเปราะค่ะ
ไวอยู่ใช่ไหมครับ ครับ
ต้องค่อยๆนิดนึงบางคนบอกพี่ หักหักมาสามสี่รอบก็เลยตัดสินใจยกมาให้ตั้งให้พอเราเห็นแล้วคือถ้ามันยังไม่แก่ค่ะตั้งไม่ได้เลยรอให้เขาแก่นิดนึง
อ๋อ มันถ้ามันทิ้งกิ่งนี้มันเกิดจากอะไรครับพี่ฟ้า
ทิ้งกิ่งเหรอคะถ้าทิ้งกิ่งโดยมากบางทีมันเกิดจากเอ่อบางคนก็จะเป็นเพี้ยเป็นรา
อ๋อ
หรือบางคนแบบรดน้ำเยอะไปทำรากเน่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม นี่อัน
เชอรี่เหมือนกันเลยค่ะป่ารากเดียว
อันนี้ก็ปล่อยปล่อยเท่าไหร่นะเนี่ย
อันนี้ปล่อยอยู่แค่ประมาณเจ็ดพันค่ะ
เจ็ดพันนะครับ
ลดได้ลดได้ทุกต้นนะคะที่บอกเนี่ย
ใช้ใบสวยรากสวยๆอันนี้ก็เป็นสวนป่า
ใช่ค่ะ สวนป่าค่ะป่ารากเดียว
เชอรี่ ผม อยากเห็นตอนที่มันดอกเต็มน่าจะสวยมากนะต้นนี้
เอ่ออันนี้ถ้าสังเกตเลยค่ะเราเพิ่งจะกระชับเห็นไหมคะ
อ๋อ
ร่องรอยเราเพิ่งกระชับคือดอกเยอะมากค่ะแล้วออกลูกด้วย
อ๋อกระชับปุ๊บยอดมันก็แตกใหม่ออกมาเลย
ใช่ค่ะกระชับให้มัน slope เป็นทรงก่อน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นป่ารากเดียวประมาณนี้โดยมากถ้าสังเกตอ่ะจะพยายามทำให้เขามีลักษณะต้นเป็นเลขมงคลที่เก้าต้น
อืม อันนี้เป็นสวนป่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสวนป่าอันนี้จะมีลำเก้าเก้าลำเลขสวย
อันนี้อันนี้พี่ฟ้าตั้งไว้เท่าไหร่
อันนี้ตั้งอยู่แค่ประมาณเจ็ดพันค่ะ
เจ็ดพัน
จ้ะ
อืมสวย
อันนี้ยังขาดการตกแต่งหน้าดินถ้าแต่งหน้าดินเวลาลูกค้ามาเนี่ยเออใช่ค่ะใส่หม้อใส่หินได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวใส่มอสให้ อืม
อันนี้ก็รอ อันนี้เป็นหลินซานหรือม่วงเจริญใบละเอียดค่ะ
นี้ เป็นซาน ใบเล็กใบจิ๋วอืม
ใบเล็กค่ะ ดอกหอมด้วยนะคะดอกเขาจะมีกลิ่นหอมเวลาขึ้นเยอะๆเนี่ยหอมฟุ้งเลย
อ๋อ อันนี้พี่อันนี้พี่ฟ้าตั้งไว้เท่าไหร่นี้
อัน สองพันห้าเองค่ะ
สองพันห้าอ๋อ
สองพันห้าเองค่ะ
โอ้โหดู สองพันห้าอันนี้
อันนี้ประมาณเจ็ดพันค่ะ
เจ็ดพันนี้สองพันห้านะ
แต่เดี๋ยวถ้าลงมอสอ่ะจะยิ่งงามเลยค่ะ
อ๋อนี่ครับสวยมากนะละเอียดยิบเลย
สวยค่ะถ้าถ้าแต่งมอสเขาจะเหมือนกับว่าอยู่บนเนินเขาอะค่ะถ้ามีมอสคุมแล้วก็ใส่หินรอบนอกนี่จะสวยเลยแต่งหน้าดินเขานิดนึง
อ๋อ นี่ถ้าใส่มา อันนี้มาดูใบใหญ่อันนี้ใบจิ๋วนี่ใบใหญ่
ค่ะ ม่วงเจริญใบใหญ่หรือใบหูกวางเนี่ยค่ะ
ใบเขาจะต่างกันมากนะครับดู นี่
แต่ต้นนี้ก็ต้นนี้ก็เก่านะคะให้สังเกตที่ลำต้นเนี่ยค่ะเขาแก่จนแตกเลย
ดูใบ แตกลายเลย
ค่ะ อันนี้เขาพี่ฟ้าเพิ่งแกะลาย
อืม
เพิ่งแกะลายเดี๋ยวรอให้มันให้มันแห้งสนิทกันค่ะเดี๋ยวจะว่าจะใช้น้ำยาทาซากทา
ม่วงเจริญนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้พี่ฟ้าก็ปล่อยอยู่ที่ประมาณ
สามพันห้าค่ะ
พันห้า
<laughs> สามพันห้าค่ะไซส์นี้เลยนะคะ
โอ้ต้นนี้ก็ไม่แรงนะ สามพันห้า
สามพันห้านี่คือไซส์นี้เลยนะ
ใหญ่เลยนะ
เนี่ยค่ะ
นี่ ฟ้าอยู่ นี่มาดูฝั่งนี้นะครับ
จ้า
โอ้
ฝั่งเนี้ยเดี๋ยวลิดใบตั้งลวดกระชับอีกรอบจะยิ่งงามอันนี้เป็นมะขามเพาะเมล็ดค่ะ
มะขามเพาะเมล็ด
ใช่จัดอยู่ในกระถางดินเผาเลยค่ะสวยๆแบบนี้เลย
สวยมากนะมะขามต้นนี้ อันนี้ บิดบิดไว้แต่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะจับบิดตั้งแต่เล็กเลยค่ะ
ดูครับดูข้างในโอ้โห
แน่นนะคะรับประกันเลยว่าแน่นทุกต้นเลยค่ะ
ดูอายุน่าจะเก่าแก่มากนะครับดู
หลายปีนะคะใช้เวลาสร้างหลายปีต้นนี้ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้า
หมื่นห้านะครับมะขามหมื่นห้า
ใช่ค่ะ
อืม จริงๆสวยมากตอนนี้ปล่อยฟูอยู่ใช่ไหมครับพี่ฟ้า
ใช่ค่ะปล่อยฟูเพราะว่าเดี๋ยวประมาณปลายปลายกุมภาเออปลายเดือนนี้จะเริ่มกระชับแล้วเริ่มริดใบตั้งลวดละ
อ๋อ อืม
เพราะว่าฤดูหนาวใบเขาจะไม่ค่อยงามค่ะใครเล่นมะขามจะตกใจ
ก็ส่ง ต้นนี้ก็ไซส์นี้ก็ส่งเหมือนกันเนาะ
ส่งหมดทุกต้นค่ะใหญ่ก็ส่งค่ะ
นี่มาดูเป็นทะเล
เทียนทะเลค่ะอันนี้จะแนวเอ็นชายลงมานิดนึง
ใช่นะครับ สวยมาก
อันนี้ก็ไม่แรงค่ะ
เท่าไหร่พี่ฟ้าเนี่ย
ปล่อยอยู่เจ็ดพันค่ะ
เจ็ดพันนะเทียนทะเลไซส์นี้เจ็ดพันนะ
ใหญ่นะคะลำต้นใหญ่เทียนทะเลอ่ะสำหรับคนคนเล่นอ่ะมันเป็นไม้ที่น่าสะสมนะคะ
ครับ
มันเป็นไม้ที่น่าสะสมเลยคือบอกเลยแล้วก็คุณเลี้ยงอ่ะแต่ว่ามันจะใช้เวลาฟูช้ากว่าพวกโพไซไกลกลางแต่ประมาณปีนึงอะค่ะมันจะแน่นเอียดและสวยเลย
อ๋อ
ใช้เวลานิดนึงมันจะช้านิดนึงค่ะ
ปล่อย
เอ่ออันนี้กำลังทำค่ะปล่อยหมดเลยค่ะ
กำลังทำ
เนี่ยค่ะ
นี่มะขามจิ๋ว
มีมะขามมีเจ้าของแล้วค่ะ
มีเจ้าของแล้ว
ใครเลี้ยงมะขามนะคะช่วงนี้เป็นฤดูที่เป็นเหมือนหมอกน้ำค้างอย่าตกใจ
อ๋อครับ
เดี๋ยวประมาณกุมภาเขาก็กลับมางามค่ะอันนี้คือเก็บไว้ก่อนลูกค้าซื้อแล้วแต่มันไม่งามเราเลยบอกเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราทำให้สวยเลยไม่คิดเพิ่มเติมด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลย อืมมีเจ้าของแล้วอันนี้ก็กำลัง
มีเจ้าของแล้วอันนั้นกันนั้นกำลังสร้างค่ะเด็กสร้างเลย
อันนี้ต้นอะไรครับพี่ฟ้าเนี่ย
ตะลุ่มพัวค่ะที่เวลาเขาออกดอกดอกเขาจะเป็นแบบฟูๆอ่ะ
ตะลุมพัว
ใช่ค่ะอันนี้คืออย่าเพิ่งเอาไปเลยเดี๋ยวรอให้พี่
อ๋อ
สร้างให้งามกว่านี้ก่อน
ไม้เพิ่งเคย
ใช่ค่ะรอให้มันแบบให้มันสมบูรณ์กว่านี้ก่อนสวยค่ะสวยไม้หายากเหมือนกันนะ
เคย เพิ่งเคยได้ยินชื่อนะครับ แต่ใบก็
ต้นนี้โครงสร้างสวยลำต้นสวยเดี๋ยวพอตั้งลวดขึ้นมาไม้แน่นกว่านี้จะสวยกว่านี้เยอะเลยค่ะ
อืม
เนี่ยต้นนี้สวยไหมคะนี่ก็กำลังปั้นให้ดูเลย
อันนี้โมกอะไรครับพี่ฟ้า
มุ่งหนูลาค่ะ
โมกหนูลา
โคนคู่
อ๋อ
อันนี้คือมันยังไม่จบแต่ถามว่าถ้าลูกค้าอยากได้ก็แบ่งให้ราคาแค่เจ็ดพัน
อ๋อ เจ็ดพัน
ไซส์แค่ไซส์อย่างนี้เลยนะคะ
ต่อไซส์นี้ก็
ไซส์แบบนี้เลยนะ
หายากแล้วนะครับโมกหนูลาตอใหญ่ๆอย่างนี้
ใช่ค่ะหายากแต่ว่าถ้าถ้ายังไม่ได้ปล่อยเราก็ตั้งใจว่าจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ณตอนนี้นะแค่เจ็ดพันเองค่ะไซส์นี้เลยต่อใหญ่ๆเจ็ดพันนี่หมายถึงราคารวมส่งเลยนะ
อ๋อ พันนะครับนี่มาขาย อ๋อ
ให้รวมส่งมารับเองเดี๋ยวลดได้อีก
ไซส์ไซส์เล็กๆนั้นเท่าไหร่ครับพี่ฟ้า
อันนี้ประมาณสองพันห้าเองค่ะ
นี่ก็โมกหนูลา นี่โมกหนูลาเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้ตั้งลวดทำฟอร์มไว้แล้วค่ะ
อืม
ก็ค่อยๆเลี้ยงแต่อันนี้คือคัดกิ่งให้หมดแล้วเห็นไหมคะคัดกิ่งหมดแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้
แบ่งไปเยอะแล้วค่ะ
สองพันกว่าบาท
ประมาณสองพันห้าค่ะ
สองพันห้า
รับเองเดี๋ยวลดให้ได้อีก ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยค่ะ พี่ฟ้าปล่อยอยู่แค่พันสาม
พันสาม
ค่ะ อันนี้คือคัดบ้างเป็นบางกิ่งแล้ว แต่ว่ายังไม่ไม่ละเอียดเท่าต้นนั้น
อ๋อ พวกหมูลานะครับ
ใช่ค่ะไซส์เนี้ยค่ะพันสามก็คือมารับเอง
พวกหมูลา
จะหมดแล้วค่ะ
อ๋อ นี่ก็ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ ตะโกค่ะ
โก
ตะโกเสียบนะคะ ใบทับทิม
อ๋อ
อันนี้พี่ฟ้าลิกใบ แล้วก็ใบอ่อนเพิ่งแตก
อืม อันนี้ก็หกพันห้าเหรอครับพี่ฟ้า
มา หกพันห้านี่คือลดได้อีก
อืมต่อ ใหญ่เสียบ
ตอใหญ่ค่ะ ตอประมาณเสียบใบทับทิมค่ะ
เสียบอะไรนะครับ เสียบ ใบทับทิม นี่ครับใบทับทิม เสียบใบทับทิมนะ
หลายคนบางทีไม่เข้าใจบอกว่าพี่ฟ้าตะโกมันดำโดยธรรมชาติหรือเปล่า จริงๆแล้วตะโกเขาจะออกสีเทาอยู่แล้วค่ะ เทาออกดำ
ครับ
แต่เราอยากให้ดำสนิทเนี่ย เวลาคุณลิดใบออกให้หมด คุณใช้หมึกจีนขวดเดียวผสมน้ำทาได้เลยนะคะแต่ต้องทาตอนใบยังไม่ติดนะ
อืม
บางคนพอใบติดแล้วไปทามันเลอะไม่ไม่งาม
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะค่อยๆซึมเข้าไปสวย
นี่ เทคนิค
ใช่ค่ะ อันนี้ก็กำลังสร้างอยู่เนี่ยค่ะ
นี่มาดูไซส์เล็กๆ
ไซส์เล็กๆกำลังสร้างอันนี้แค่พันกว่าบาทค่ะ
มาก
อันนี้จะขายอยู่ประมาณพันสี่
พันสี่
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่ก็บวยน้ำเหรอ
ไว้น้ำค่ะ แต่คือแน่นสนิทเลยนะคะ
อ๋อ
คัดกิ่งหมดแล้ว เนี่ยลดได้หมดเลยค่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็น
อันนี้ก็เป็นเพนหน้าไต้หวันค่ะ
หน้า โอ้โหดูก็หิน
หินใหญ่ๆแบบเนี้ย หินนี่ราคาเอาเรื่องเลยนะคะ
เยอะมาก เออ
เนี่ยค่ะ
อันนี้ก็กำลังสร้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกำลังสร้างราคาอยู่ตอนนี้
อันนี้แปดพันนะครับ
จ้า มาถึงลดให้อีกนะ
ราก
อยากได้มาที่ร้านนี่ลดได้หมดเลยค่ะ
อ่าราก รากหลายเส้นนะครับ สมบูรณ์มาก
คือเวลาเราหมกฝังดินนะคะ พอขึ้นมาเนี่ยมันจะมีรากเยอะ เราจะต้องคัดเอารากที่ไม่สวยออก
อืม
ให้เหลือรากเป็นบางเส้นไม่งั้นเขาจะแย่งกัน
อ๋อ
แย่งกันไม่งาม
อืม
คัดเป็นบางเส้นเท่านั้นนะคะ
แปดพัน
เนี่ยค่ะ เหมือนวิธีตรงนู้นนะที่ฟ้าทำ หมก หมกกันแบบนี้เลยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยฟ้าเก็บกิ่งไว้ให้ลูกค้าดู เพราะบางคนเขาจะเข้าใจว่าเพมหน้าน่ะใบมันเล็ก จะบอกว่าจริงๆแล้วต้นที่บ้านน่ะสูงประมาณเนี้ย
อ๋อ นี่นะ
ใบใหญ่ๆแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยวิธีการทำเกาะหินนะคะ ลำต้นใหญ่ๆเนี่ย ก็คือระหว่างที่เราเราได้ตำแหน่งใช่ไหมคะหินเนี่ย แล้วเราก็เอาราก ใช้เชือกพัน แล้วก็คือจะฝัง อันนี้คือยกมาให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่าง
อ๋อ
แต่ที่ร้านฟ้าจะฝังอย่างน้อยสองปี ระหว่างที่เลี้ยงนะคะ ฟ้าก็กระชับตั้งลวดไปเรื่อย อันนี้คือเอาลวดออกหมดแล้ว เหลือแค่คัดฟอร์มแล้วรอให้แน่น อันนี้ก็อีกประมาณสัก เกือบเกือบปีอะค่ะ ถึงจะเอาขึ้น
นี่ก็หมกรากไว้
ใช่ค่ะ หมกรากไว้คือยกมาให้น้องๆดูว่ากว่าจะได้ก่อหินแต่ละต้นมันค่อนข้างใช้เวลา
อ๋อ มาดูอันที่มันที่ ที่รากมันขึ้นมาบ้างแล้วครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ก็พอรากเส้นใหญ่ก็เริ่มยกขึ้นมาแล้ว
เริ่มยกขึ้นมาแล้วค่ะ ทีละนิด เนี่ยค่ะต้องค่อยๆใจเย็นกับเขานิดนึง
อ๋อนี่
อันนี้ฟ้าจะทำให้เขาเป็นพุ่มบนและข้างล่างแบบตกกระถาง ก็เลยค่อนข้างจะใช้ ค่อนข้างจะใช้เวลาหน่อยเห็นไหมคะ คือพุ่มบนเนี่ยจังหวะได้แล้ว อันนี้ฟ้าเพิ่งแกะลวดได้ไม่นาน แล้วก็กระชับรอเลี้ยงกิ่งตรงนี้ให้มันจะเป็นทรงตกกระถางลงมา
อ๋อ
นี่ก็คือแน่นแล้วนะคะ แต่ก็คือยังยังยังไม่ถูกใจ อยากให้แน่นกว่านี้อีกก็อีกสักปีหนึ่งปลายปีน่าจะแกะ
นี่ครับวิธีทำ
ไซส์ใหญ่ต้องใจเย็นนิดนึง
อืม
นี่ก็ชาหน้าบ้าน ชารั้วหน้าบ้านหน้าบ้าน
อันนี้ก็ชาฮกเกี้ยนนะ
ใช่ค่ะ
เอออันนี้ ไม่เห็นนะเมื่อกี้
อันนี้ก็ไม่แรงค่ะอันนี้คือ
ต้นนี้เท่าไหร่พี่ฟ้า
อันนี้ฟีฟ้าปล่อยอยู่แค่ประมาณสามพันเอง
ต้นนี้ประมาณสามพันนะครับ
เนี่ยค่ะ ประมาณสามพันเองค่ะ เนี่ย
นี่ชาฮกเกี้ยนนะ
แบบนี้เลยนะคะ
นี่กิ่งกิ่งหลักมาหมดแล้ว
จริงๆแล้วต้นใหญ่ค่ะ อู้ต้นต้นสูงเป็นเมตรเลยนะแต่ว่าเขารื้อ
อ๋อ
เขารื้อเราก็เลยไปขอซื้อ
อ๋อ
แล้วก็มาสร้าง
อืม นี่นะครับ
ยังมีอีกหลายต้นค่ะ
กิ่งหนึ่งกิ่งสองกิ่งหลังกิ่งหน้ามาหมดแล้วเหลือ
จริงๆใช่ส่วนนี้จริงๆเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินนะคะ
ยอด อืม
เนี่ยค่ะ เป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินแบบนี้เลย แต่นี่คือลงงัดขึ้นมา งัดขึ้นมาเลี้ยงแล้วคือเพื่อทำโชว์รากอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คัดกิ่ง
อืม นี่ก็สามพันกว่าบาท
สามพันค่ะ
สามพัน
สามพันถ้วนเลย
นี่โอ้โหต้นนี้ต้นนี้ยังไงนะครับพี่ฟ้า
ต้นเนี้ย ต้นนี้คือเพมหน้าไต้หวัน จริงๆต้นนี้สวยสมบูรณ์นะคะ
ดูครับนี่
แต่ทีเนี้ย
ดู
มันเกิดอุบัติเหตุส่งไปให้ลูกค้า
ดูกิ่งข้างบน
แล้วทางขนส่งเขาทำ
อ๋อ
ทำทำทำเอ่อวัสดุการทำแพ็คอะเสียหาย
อืม
ลูกค้าทักมาบอกเราก็เลยบอกว่าส่งคืนมาเลย โอนเงินค่าส่งค่าอะไรให้หมดเลย
ครับ
ก็คือไม่อยากให้เสียชื่อร้านเรามาเลี้ยงเองดีกว่า
อ๋อ
ลูกค้าจะได้ไม่เสียความรู้สึกด้วย
สวยมากนะครับต้นนี้
สวยค่ะต้นนั้นนะโอ้โหตอนไม่หักนี่สวยมากเลย เสียดาย เนี่ยอันนี้ฟ้าก็เพิ่งยกมาไม่นาน
อันนี้อ๋ออันนี้ก็เต็มหน้าโชว์ล่างเหมือนกัน
เพมหน้าค่ะ ใช่ค่ะ อย่างเงี้ยฟ้าขายอยู่แค่สองพันเองนะคะ
สองพัน โอ้โหไซส์เล็กๆนะครับ
ไซส์ยกสบายค่ะ
ไซส์กลาง ยกมือเดียวก็ได้นะครับตัวนี้
ได้นั้นยกสบายเลย ถ้าถ้าอย่างเงี้ยก็ประมาณแค่สองพันเองสองพันห้าแค่นี้ก็ปล่อย
พัน
แต่ถ้ามองตรงเนี้ยค่ะแน่นนะคะ แน่นหมดเลย
โอเคครับก็ ครบถ้วนนะครับสวนของพี่ฟ้านะครับ
บอนไซหลังบ้านพี่ฟ้า
บอนไซหลังบ้านนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรกับคลิปให้นะครับ
ค่ะ
ใครสนใจก็โทรมานะครับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณพี่ฟ้ามากนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีนะคะ ถ้าบอกว่าแวะมาจาก Tono Channel เดี๋ยวมีส่วนลดให้อีกนะคะ
นี่มีส่วนลดให้นะครับ
จ้า